ฟังนิทานไปนำเอาบุญประเวทไปนำโอ้ยจังแม่นมีความสุขเนาะญาติโยมสุขโตก้อนมีความสุขเนี่ยชีวิตเอาแกจังซี่ล่ะมีความสุขอยู่กับการฟังเทศน์ฟังธรรมไผว่าฟังเทศน์ฟังธรรมแล้วพอมีความสุขเนี่ยต้องมาฟังแผนที่ธรรมะจึงที่มีมีความสุขยิ้มแย้มแจ่มใสล่ะเนาะเอาก่อนสิไปฟังนิทานก่อนสิไปฟังนิทานต้องอาขยานซะก่อน เอาว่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 าต้องอาขยานน่ะนะ ว่าจังไหนก็ ยามยังน้อย ให้เจ้ามันเฮียนคุณ บุญเฮามีสิยศสูงเพียงฟ้า ไปพ่ายหน้าหาเงินได้ล้านหมื่น ไผปูก้วมโหตื่นเงินเบี้ยบอกแกนทง เกี่ยวจำเอาเด้อลูกหลานเด้อเป็นคนโง่ผู้ดีของพ่อของแม่เป็นคนโง่ผู้ดีของครูบาอาจารย์กันแล้วกันเนาะเมื่อนี้เอานิทานเรื่องนี้ มาเว้าสู่ฟังเป็นชาดกเพิ่นเอิ่นว่า ทุตถุทายะชาดก เรื่องนี้ สิเป็นยังไงเอาฟัง ในสมัยหนึ่ง พระพุทธเจ้าเพิ่นประทับอยู่วัดพระเชตวันเมืองสาวัตถี ทรงปรารภเดียรถีก็คือพวกนักบวชนอกศาสนา และก็ได้ตรัสดีตนิทานมาสาธก บอกว่า กาลครั้งหนึ่งโดนเติบมาแล้ว พระโพธิสัตว์เกิดเป็นราชสีห์ อาศัยอยู่ในป่าหม่องหนึ่ง มีดงตาลกับกกหมักตูมอยู่ติด ทะเล ด้านทิศตะเวนตกของป่านั้นณที่ดงตาลนั้นก็มีกระต่ายตัวหนึ่งอาศัยอยู่ใต้กกตาล ใกล้กกหมักตูม กกหนึ่ง เมื่อหนึ่งเจ้ากระต่าย ออกเที่ยวหากินอิ่มแล้วก็กลับมานอนพักผ่อน อยู่ใต้ใบตาลแห้ง กำลังนอนคิดเพลินเพลินอยู่ว่า ถ้าหากแผ่นดินนี่ถล่ม เฮาสิไปอยู่หม่องใดน้อ ท่านใดนั่นเอง หน่วยหมักตูมสุกหน่วยหนึ่งได้หล่นลงมาถือกใบตาลเสียงดังสนั่นเลย เจ้ากระต่ายก็คิดว่าเป็นเสียงแผ่นดินถล่ม จึงฮ้องขึ้นสุดเสียงว่าโอ้ยแผ่นดินถล่มแล้วแผ่นดินถล่มแล้ว พร้อมกับกระโดดแล่นหนีไปสุดชีวิตโดยบ่เหลียวหลังมาเบิ่งเลย กระต่ายโตอื่นๆเห็นมันแล่นหนีอีหยังมาสุดชีวิตก็เลยฮ้องถามมันว่าเจ้าแล่นหนีอีหยังมา มันทั้งแล่นทั้งฮ้องและก็ฮ้องตอบไปบอกว่าเฝ้าหนีไว้เฝ้าหนีไว้แผ่นดินถล่มแล้วแผ่นดินถล่มแล้ว กระต่ายจำนวนนับพัน ต่างกับเฝ้าแลนหนีตายตามมันไปนำ สัตว์ป่าหน้าหน้าสนิทเมื่อทราบข่าวต่างกันแลนหนีตามกระต่ายไป ฝูงสัตว์แลนหนีตามกันมาเป็นทิวแถว ราชสีห์เห็นสัตว์หน่อยใหญ่แลนกันมาปุ่นฝุ่งกระจุยกระจายก็เลยฮ้องถามไปว่าอ้าวพวกเจ้าแลนหนีอีหยังมา แกได้รับคำตอบว่าเจ้านายเจ้านายแผ่นดินที่พวกพูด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 มันถล่มแล้วพวกเขาแลนหนีตาย และก็แลนไปต่อบายหน้าไปทั้งหน้าผาสูงสั้นโดยบ่ฮู้โต ราชสีห์สิงโตด้วยความกรุณาในสัตว์ทั้งหลายย่านว่าสิตกเหวตายทั้งหมด ก็เลยแลนไปดักข้างหน้าพร้อมกับคำรามเสียงดังลั่นขึ้นสามเทื่อ สัตว์ทั้งหลายพอได้ยินเสียงราชสีห์สิงโตกับพากันตกใจกลัว ตื่นจากภวังค์หยุด แลนเศร้าแลน สิงโตก็เลยถามว่า เอ้ย ผู้ใดหล่อเห็นแผ่นดินถล่มบ้างเอ้ย พวกสัตว์ก็บอกว่าช้างเห็นครับ ช้างก็บอกว่าเสือเห็นครับเสือก็บอกว่าแฮดเห็นแฮดก็บอกว่ากล้วยเห็นกล้วยก็บอกว่าหมูป่าเห็นหมูป่าก็บอกว่ากวางเห็น กวางก็บอกว่ากระต่ายเห็น พวกกระต่ายก็เลยซี้บอกว่านี่ละนี่ละกระต่ายโตนี่ละเห็นแผ่นดินถล่มครับนาย สิงโตก็เลยถามกระต่ายโตนั่นว่ามันแม่นอีหลีหรือบ่ กระต่ายก็ตอบว่าข้าพเจ้าเห็นอีหลีละนายท่านเอ้ย ขณะที่ข้าพเจ้ากำลังนอนพักผ่อนอยู่ใต้ใบตาล ก็มีเสียงดังสนั่นหวั่นไหวขึ้นข้าพเจ้าก็เลยแล่นหนีตายมานี่ละนายท่านเอ้ย สิงโตราชสีห์เมื่อเพื่อให้ ตรวจสอบข้อเท็จจริง ก็จึงบอกให้สัตว์ทั้งหลายถ่าอยู่หม่องหัน ส่วนตนและเจ้ากระต่ายได้ย่างกลับไปเบิ่งสถานที่ต้นเหตุ ตรวจเบิ่งเห็นหน่วยหมักตูมสุกหน่วยหนึ่งว่างอยู่กับเข้าใจทันที จึงได้กลับมาบอกสัตว์ทั้งหลายว่าท่านทั้งหลายเศร้าย่านเศร้ากลัวได้แล้วเสียงที่เจ้ากระต่ายได้ยินนั่นมันบ่แม่นเสียงแผ่นดินถล่ม เป็นเสียงหน่วยหมักตูมสุกมันหล่นกระทบใบตาลแห่งดอกเศร้าย่านเศร้ากลัวได้แล้ว สัตว์ทั้งหลายอาศัยราชสีห์จึงเอาชีวิตรอดมาได้ พระพุทธองค์ก็เลยตรัสพระคาถาว่า พวกคนโง่เขลา ยังบ่ทันฮู้เรื่องเล่าวแจ่มแจ้ง ฟังคนอื่นโจทย์ขานกับพากันตื่นตระหนก พวกเขาเสือคนง่ายส่วนคนเราใดเป็นนักปราชญ์เพียบพร้อมด้วยศีลและปัญญายินดีในความสงบและเว้นไกลจากการทำชั่วคนเหล่านั้น บ่เสือคนอื่นง่ายๆนิทานเรื่องนี้ จบลงมันสอนให้ฮู้ว่า ก่อนแต่สิเชื่ออีหยังผู้ใดก็ควรพิจารณาตรวจสอบความเป็นจริงซะก่อนเพื่อความถูกต้อง สิบ่ได้เป็นคือจังกับกระต่ายตื่นตูมญาติโยมเนาะนิทานเคยแต่จบลงเนาะเป็นอย่างไรล่ะญาติโยมนิทานเด้เนี่ยฟังนิทานแต่ว่าก็ได้อรรถรสเนาะเออแต่ว่าช่วงฟังนิทานบ่ต้องใส่ค่ายเทศเด้ออืม ช่วงผู้ละฟังเอ่อบุญพระเวทเอาบุญพระเวทอ่ะใส่ค่ายเทศต่ออายุเจ้าของเด้ออายุวันโนสุขังพลังอุอากะสะสะปิอาสะเมกะมะอุอุอะมะนะโมพุทธายะนะมะพะทะสาธุเบิดเวลาเนาะญาติโยมอุ้ยจังแม่นเวลามันเบิดเร็วเนาะญาติโยมเนาะ